สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาจ้ะ มาพบกับแพรวากับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉุกเฉินชามนี้ มาดูใกล้ นี่จ้ะ แพรวาพากินจ้ะ วันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่อาหารโปรดของแพรวานั่นแหละทุกคน แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวซะทีเดียวเนาะวันนี้ เพราะว่าอะไร มันเหลือน้ำซุปมันเหลือจากไอ้ข้าวมันไก่เมื่อวานจ้ะ แพรก็เลยลวกก๋วยเตี๋ยว มีเส้น ใส่เส้นหมี่จ้ะวันนี้ เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนเนาะ มีเส้นหมี่ ก็เลยถั่วงอกก็มี ผักกะหล่ำปีก็มีจ้ะ พอดีตุ๋นตีนไว้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้จะทำต้มซุปเปอร์ ตีนไก่ซุปเปอร์ไปปากเขียว ไปตุ๋นไว้แล้วเนาะ เครื่องไปก็เลยไม่ได้เอาเครื่องใส่พวงหรอกจ้ะ ต้องใช้แบบนี้เลย เพราะว่ามันเป็นแค่ชามเดียว พี่มีกินข้าวมันไก่ที่เหลือจากเมื่อวานจ้ะ ก็เลยมา ชิมก่อน มาพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวกับแพรวา กินร้อนๆ เขาบอกว่าช่วงนี้ กินร้อนๆ จ้ะ กินร้อนช้อนกรู แต่ว่าอยู่ครอบครัวเดียวกันน่ะ ช้อนแยกช้อนได้ก็มันก็ติดอย่างอื่นอยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นถ้าคนในครอบครัวหนึ่งคนเป็น คนอื่นก็ต้องเป็นในครอบครัวนะ อร่อย มาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่น้ำตาลอีกนิดหนึ่ง น้ำซุปพอดีเลย ไก่แพรก็แกะเอาจากโครงเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้เนาะ แต่ว่าจริงๆ แล้วถึงออกได้แพรก็ไม่ค่อยออกจ้ะ แพรก็ไปแต่ทำงานนั่นแหละ <laughs> ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ออกไปช้อปปิ้งเรื่องอะไรเรื่อง แต่ว่าช่วงนี้งดเลยจ้ะ ดีเดี๋ยวได้เก็บตังค์ อร่อย มาพี่น้อง ปิดแก๊สยัง ชามเต็มชามโปโลเลยเนี่ย กินหมดไหมเนี่ย นี่ มาจ้ะ ไม่มีผักอย่างอื่นดอก ขี้คร้านหา ง่ายจ้ะพี่น้อง มีน้ำซุปก็ลวกเส้นแล้วก็ผักแล้วก็แล้วจ้ะ เนื้อไก่ก็เอาจากเนื้อไก่ข้าวมันไก่เมื่อวานนี่จ้ะ ดูแลสุขภาพกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นห่วงอะไรแท้ ยิ่งเมืองไทยตอนนี้กำลังขึ้นคักขึ้นแน่เนาะ อิตาลีก็วิกฤตหนักแล้วจ้ะ เบลเยียมก็ตามมาติดๆ ช่วงนี้ แต่เบลเยียมยังไม่ติด 1 ใน 10 เนาะ อากาศดีครับ ช่วงนี้เริ่มอากาศดีจ้ะ แต่ว่าไปไหนไม่ได้ ว่าจะชวนป๋านิกออกไปเดินอยู่จ้ะ หลังบ้าน แต่ว่าก็ป๋าทำงานอยู่ หิวมาก อร่อย จริงแพรมีมะระอยู่แต่ไปขี้คร้านหาจ้ะ มันอยู่ในช่องแช่แข็ง เส้นเล็กก็มีแต่อยู่ในช่องแช่แข็งมันก็เลยไม่นี่ อร่อย ตีน เดี๋ยว <laughs> พี่น้อง กำลังพอดีเลยตีน ถามว่าคนแถวบ้านแพรเป็นไงตอนนี้ แม่สามีที่หมายถึงใช่ไหม แฟนคลับเป็นห่วง แกโอเคจ้ะ แต่คนแก่เขาจะไม่ค่อยให้ออกจากข้างนอกจ้ะ คนจำได้ไหม ที่แพรเล่าให้ฟังว่า แพรสงสารคนแก่ ที่ แบบไม่มีลูกมีเต้า เราอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ย คือเวลาเขาออกไปแบบร้านค้าตอนเนี้ยซูเปอร์มาร์เก็ตอะแทบจะไม่มีอาหารเลย แพรก็เลยแพรเห็นรูปรูปนึงแล้วแพรสะเทือนใจ คือคนแก่แบบลากรถช้อปปิ้งอะเราซื้อใส่ของอะเนาะเราไปยืนหน้า shelf แล้วมันไม่มีอะไรเลยนะก็คือเขาก็ไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปซื้อไหนได้บางทีคนแก่เขาบางทีเขาก็ขับรถไกลไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันสะเทือนใจแพรมากแพรเห็นรูปนั้นแล้วแพรน้ำตาไหลเลย วันนี้รัฐบาลเบลเยียมมีมาตรการออกมาแล้วจ้ะว่าให้คนแก่อายุ 65 ปีขึ้นไปเนาะไปซื้อกับข้าวตั้งแต่เช้าเลยจ้ะมีเวลาแบบว่า1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงอะไรตั้งแต่ห้างเปิดจนถึง 10 โมงมั้งเป็นช่วงเวลาของคนแก่อายุ 65 ปีขึ้นไปจ้ะคือเขาจะมีสิทธิ์เขาไปซื้อกับข้าวก่อนใครเลือกก่อนคนอื่นๆ ซึ่งแพรโคตรดีเลยแพรโคตรดีใจเลย เพราะว่าแพรเห็นแล้วบางคนไม่มีลูกมีหลานมีเต้าดูแลนะแล้วเขาก็ยังแบบเขามีบ้านเขาก็ไม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราเขาคิดว่าเขายังทำอะไรได้ละเองอะไรเงี้ยมันจะมีคนประเภทยังมีคนแบบนี้อยู่ก็คือเขาติดบ้านอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็ออกไปซื้อกับข้าวเองอะไรเงี้ยบางที70 ปีแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นแพรเห็นแบบแพรน้ำตาไหลเลยที่แพรเห็นรูปวันนั้นแพรเล่าให้ป๋าฟังแพรเสียงมันสั่นเลยนะก็คือเขาจะกันให้แต่คนแก่ซื้อจ้ะช่วงเวลาแพรว่า8 โมงถึง 10 โมงแหละแพรจำเป็นช่วงเวลาไม่ได้ก็คืออายุ65 ปีขึ้นไปอ่ะจะเขาไปซื้อช่วงนั้นได้ก็เป็นมันก็จะหมายความว่าเขาก็จะมีอาหารค่ะเข้าใจไหมคนอายุอย่างเราเราอ่ะถ้าเราไปห้างหนึ่งก็มันไม่มีเรายังขับรถไปซื้ออีกห้างหนึ่งห้างอื่นได้อะไรเงี้ยแต่คนแก่บางคนเขาเป็นความเคยชินที่เขาไปตรงนั้นแล้วเขาไม่ได้อะไรเขาก็กลับบ้านแล้วเขาจะกินอะไรล่ะแล้วที่แห่กันซื้อกระดาษทิชชู่น่ะแพ้โคตรงงเลยซื้อทำไมเขาบอกว่ายุโรปขาดแคลนกระดาษทิชชู่ไม่จริงเลยพี่น้องเยอะแยะข้าวตุนอาหารตุนเครื่องดื่มน้ำอะไรเงี้ยมันพอเข้าใจได้นะแต่ที่ตีกันแย่งกระดาษทิชชู่เนี่ยเพื่ออะไรวะงงไหมแค่นี้ไม่เข้าใจเลยแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละถ้าคนมีคนหนึ่งทำคนอื่นๆก็ทำตามอย่างเงี้ยจนกลายเป็นว่ามันหมดเร็วอะไรเงี้ย บ้าฝรั่งบางทีก็ทำอะไรที่ เหนือความคาดหมายของเรานะ แย่งเส้นสปาเกตตี้แย่งนมแย่งอาหารแย่งเนื้ออะไร แค่ก็จะไม่เขาจะไม่งงเท่าไหร่นะ แต่นี่ กระดาษทิชชู่คืออะไร มีน้ำก็น้ำล้างก็ได้พี่น้องเอ้ยต้องไปแย่งกับเขาดอก ประเทศไทยอะไรนะตีกัน หน้ากากกำลังทะเลาะกันเรื่องหน้ากากอนามัย ทางยุโรป ทะเลาะกันเรื่องกระดาษทิชชู่เพื่ออะไรเนี่ยเนาะงงไหม แต่แพรดีใจที่เขามีมาตรการนั้นเนี่ยให้คนแก่นะจ๊ะเพราะว่าแพรเป็นห่วง อย่างแม่ย่าแพร ไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่า ยังไงแกก็ไป กับป๋า แต่เดี๋ยวนี้มาให้แกไปเลย จดจ้ะให้แกจดแล้วก็เดี๋ยวป๋าไปซื้อมาเองป๋าไปซื้อมาให้ป๋าไปห้างเนี่ยแพรก็สั่งใส่ถุงมืออย่างดีเลยนะ แล้วก็ถุงมือนั่นก็ถอดทิ้งเลยก่อนเข้าบ้านจ้ะ เพราะว่ากลัวบอกเลยว่ากลัว กลัวจริงๆ ประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มหนักกว่าแล้ว แบบ ตีนอีกตีนหนึ่ง ต้องใช้มือพี่น้อง คอลลาเจน เตีนไก่โลนึงต้มแบบ ตักไปแบ่งเขียว ต้มซุปเปอร์ เชื่อเขาเถอะพี่น้องเอ้ยเขาบอกให้อยู่บ้านก็อยู่ อดเอาจ้ะ ดีกว่าติดเชื้อแล้วมันจะ ลำบาก โอ้ อิ่มเว้ย เสียดายลูกชิ้นสามลูกนี่ใช่ไหม ทำไงฮะ เอาวางไว้ก่อนนะ ค่อยกินนะ กินลูกหนึ่งก่อนเนาะ กินแบบนี้ซะหน่อย เสียดาย ทำเลย จุกเลย อิ่ม กินไปเมาไปคุยไปพี่น้องเอ้ย ไปละ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ฝ่าฟันวิกฤตโลกไปด้วยกันพี่น้องเอ้ย ไป บ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ